สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suda Blair วันนี้นะคะนัทก็มีข่าวดีมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะนัทจะมาบอกว่าวันนี้นะคะนัทได้รับคัดเลือกเข้าเรียนสู่โปรแกรม Physical Therapist Assistant แล้ว เย้ ต้องขอแนะนำก่อนนะคะว่าโปรแกรม Physical Therapist Assistant หรือเรียกสั้นๆว่า พี ที เอ เนี่ยนะคะ โปรแกรมที่สอนเพื่อที่จะเรียนจบแล้วเนี่ยไปเป็นผู้ช่วยนักกายภาพบำบัดนะคะ ซึ่งโปรแกรมนี้ใช้เวลาเรียนทั้งหมด สอง ปีและได้วุฒิอนุปริญญานะคะ ซึ่ง ตอนนี้นะคะนัทก็ได้รับเลือกเข้าเรียนแล้ว แล้วก็จะเริ่มเรียนในเดือน September ที่จะถึงนี้นะคะ ก็วันนี้นะจะมาแชร์ให้ฟังว่านัทเรียนจบอะไรมาจากที่ไทย แล้วก็การเข้าไปสอบเรียนเข้าตัวโปรแกรมเนี้ยเขามีการสอบอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มจากประวัติของนัทนะคะ นัทเรียนจบจากคณะศิลปศาสตร์เอกธุรกิจภาษาอังกฤษจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญนะคะ หรือเรียกว่า เอ แบค นั่นเอง ส่วนม.ปลายนะคะ นัทเรียนจบสายวิทย์คณิตมานะคะ ซึ่งวุฒิที่นัทได้ยื่นเพื่อที่จะสมัครเข้าไปเป็นนักเรียนที่ Community College ค่ะ นัทใช้วุฒิป.ตรีจาก เอ แบค นะคะ ซึ่งวุฒิป.ตรีเนี่ยไม่มีวิชาพวกวิทยาศาสตร์เลย เพราะนัทจบสายภาษามานะคะ เพราะฉะนั้นเทอมแรกที่เราไปเรียนเนี่ย เทอมแรกและเทอมที่สองที่นัทไปเรียนเนี่ย นัทก็ต้องเรียนเก็บตัววิชาพื้นฐานพวกวิทยาศาสตร์ต่างๆมาก่อน นะคะ ต้องเล่าว่าตอนที่นัทไปสมัครเรียนเข้าเรียนใน college นะคะ เขาได้ปิดรับสมัครไปแล้ว ตัวโปรแกรมนี้ไม่ใช่ว่าเราไปสมัครเรียนเป็นนักเรียนของของวิทยาลัยแล้ว แล้วเราจะได้เรียนเลยนะคะ ไม่ใช่ คือเราต้องสอบเข้าไปด้วยนะคะ เราต้องสอบเข้า ซึ่งระยะเวลาการรับสมัครสอบเข้าคัดเลือกนักเรียนเข้าไปเรียนในโปรแกรมเนี่ย เขามีช่วงเปิดปิดอยู่ ซึ่งเขาจะเปิดรับช่วงเดือน February ถึง July จะประกาศผลประมาณเดือน June July ประมาณนี้ อืม ซึ่งตอนเราไปสมัครเนี่ยมันผ่านมาแล้ว มันเลยมาแล้ว ก็เลย สมัครเรียนเก็บตัวพื้นฐานไปก่อน ซึ่งก็ต้องรอเขาเปิดใหม่ปีหน้า ซึ่งก็คือปีนี้ แล้วนัทก็เลยแบ่งเรียนตัววิชาพื้นฐานเป็นสองเทอม เพราะยังไงก็ต้องรอเขาใหม่อยู่แล้วใช่ไหม ก็เลยแยกเป็นสองเทอม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนัททำงานด้วยนะคะ แล้วก็นัทก็มีสามีที่ต้องดูแลด้วย คือเราไม่สามารถเรียน full time ได้แบบว่าเรียนอย่างเดียวเนาะ ก็เลยแบ่งเรียนเป็นสองเทอม วิชาพื้นฐานที่นัทเรียนเก็บมาแล้วเนี่ย เรียนอะไรไปบ้างนะคะ นัทเรียนไปแล้ว ห้า วิชาก็คือ Biology and Physiology หนึ่ง สอง แล้วก็ Chemistry ตัวพื้นฐานเป็นความรู้ม.ปลายตัวที่หนึ่ง แล้วก็ Organic and Biochemistry ตัวที่สอง แล้วก็เรียน Public Speaking ความจริงอ่ะ Public Speaking อ่ะนัทเรียนไปแล้วใน เอ แบค ก็มีแต่ว่าเขาให้เรียนใหม่ก็ไม่เป็นไร เรียนใหม่ก็ได้ ซึ่งความโชคดีของนัทคือตัว transcript ของ เอ แบค อะค่ะที่เอาไปยื่นให้เขาเนี่ย เราต้องเอาไปผ่านกระบวนการ evaluation มาก่อนนะ ซึ่งนัทเคยอธิบายไปแล้วมีอยู่คลิปหนึ่งแล้วเขาก็คงประมวลผลแล้วแหละว่านัทเนี่ยไม่ต้องไปเรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่เริ่มแรก ตั้งแต่เลเวล basic สุดๆเลย คือสามารถเข้าไปเรียน Public Speaking ได้เลย ซึ่งก็เป็นความโชคดีของนัทแล้วก็อีกอย่างหนึ่งวิชาเลขนะคะ วิชาเลขนะสามารถโอนมาจากของ เอ แบค ได้ก็คือพวกเลขอ่า mathematics อะไรนะ for business แล้วก็ statistics นะคะนะคือนัทเรียน สอง ตัวนี้ในที่ เอ แบค มาแล้ว เขาก็เลยไม่ต้องให้นัทไปเรียนเริ่มแบบบวกลบคูณหารใหม่ได้นะคะ แล้วก็ต่อไปพอลงเรียนวิชาพื้นฐานครบ สอง เทอมแล้ว พอเขาเปิดรับสมัครโปรแกรม Physical Therapist Assistant เนี่ยเปิดรับสมัครปุ๊บ เราต้องทำยังไงบ้างนะคะ เราก็กรอกใบสมัครแล้วก็เขาจะจัดสาให้เราไปสอบ T test นะคะ ถ้าใครเคยค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับจากการเข้าไปเรียนพวกสาย healthcare เป็นพยาบาลอะไรที่นี่นะคะ น่าจะต้องสอบ T test ด้วย T test เนี่ยจะเปรียบให้เข้าใจง่ายๆ คือเหมือนแบบเหมือนเราไปสอบ TOEIC ที่ไทยอ่ะ คือมันแบบเป็นสอบวัดระดับเหมือนกันทั่วประเทศ แต่ว่ามันมันไม่เหมือน TOEIC ซะทีเดียว คือมันสอบ สี่ part มี reading ภาษาอังกฤษ มี part วิทยาศาสตร์ มี part เลข แล้วก็ part สุดท้ายเป็น grammar ภาษาอังกฤษ มีทั้งหมด สี่ part ซึ่งเขาก็จะคำนวณคะแนนแต่ละ part ออกมานะคะ ในการคัดเลือกคนเข้าไปเรียน สอบ T-test แล้วต้องได้คะแนนเท่าไหร่นะคะ ในการสอบ T-test นะคะ ก็จะมีคะแนนขั้นต่ำระบุไว้ด้วยนะคะ ซึ่งในแต่ละ part ก็คือจะมีคะแนนขั้นต่ำต่างกัน คะแนน part reading กับคะแนน part grammar ต้องได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป คะแนน part science คะแนน part เลขต้องได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป เฉลี่ยรวมแล้ว สี่ part ต้องได้ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป ในการที่จะมีคุณสมบัติขั้นต่ำนะคะ ในการที่สมัครเข้าเรียนในโปรแกรม พี ที เอ นี้นะคะ ส่วนเกรดตัววิชาที่เราเรียนเก็บพื้นฐาน เราก็ต้องได้ C ขึ้นไป อย่างวิชาเคมีเนี่ยต้องได้ C เป็นขึ้นไปนะคะ เขาไม่ได้เอาวิชาเคมีมาคำนวณในการเขาเรียกว่าอะไร criteria ในการรับสมัครด้วย แต่วิชา physiology anatomy เนี่ยหนึ่ง สองเนี่ยเขาเอาเกรดตัวนี้นะคะมาคำนวณด้วย แล้วก็วิชา public speaking ด้วยนะคะ คือเอาเกรดมาเป็นคำนวณเป็นคะแนนบวกกับ T-test เพื่อที่จะคัดเลือกเราเข้าไปนะคะ ก็ในการคำนวณคะแนนเพื่อที่จะรับนักนักเรียนเข้าสู่ พี ที เอ นะคะ เขาจะมีใบมีฟอร์มบอกมาให้ด้วยนะคะ ให้เราคำนวณเองด้วย คือเขาจะบอกหมดเลยว่าเขาจะคำนวณจากอะไรบ้าง คิดคะแนนจากอะไรบ้างนะคะ ซึ่งก็เราก็สามารถดาวน์โหลดฟอร์มนั้นมาดู แล้วก็คำนวณคะแนนตัวเองคร่าวๆได้ด้วย นัทจะบอกว่าความจริงแล้วนัทสอบ T-test ได้คะแนนไม่เยอะเลยนะ <laughs> นัท T-test นัทได้เฉลี่ยรวมคะแนนรวมเฉลี่ยสี่ part เนี่ยนัทได้ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ แต่ว่าพวกเกรด Anatomy and Physiology อ่ะนัทได้ A หมดเลย คือทุกวิชาที่เป็นวิชาพื้นฐานนัทได้ A หมดเลย ซึ่งคะแนนตัวนี้มันจะมีน้ำหนักเยอะกว่าตัว T test นะคะ แล้วก็เขาจะบวกคะแนนเพิ่มให้ด้วย คะแนนอ่าคะแนนพิเศษที่ได้เพิ่มก็คือจากการไปมีประสบการณ์ทำงานที่เกี่ยวข้องกับสาย healthcare หรือว่าสายการพวก Physical therapist หรือเป็น physical trainer เป็นเทรนเนอร์ในยิม หรือว่าเป็น massage therapist มาก่อน หรือทำงานในสายนี้มาก่อน เขามีคะแนนพิเศษตรงนั้นให้ด้วย และก็ถ้ามี bachelor degree ก็ได้คะแนนพิเศษด้วย ก็คือนัทก็ได้คะแนนพิเศษจากตัวปอตรีที่นัทได้ด้วยนะคะ ส่วนเรียนจบแล้วไปทำอะไรก็คือมีตำมีชื่อตำแหน่งเลยก็คือเป็น Physical Therapist Assistant ก็คือเป็นผู้ช่วยนักกายภาพบำบัดอีกทีนะคะ Physical Therapist เลยเนี่ย พี ที เลยที่ไม่แบบว่าไม่ใช่เป็นผู้ช่วยเนี่ย ใช้เวลาเรียนอ่าหกปีนะ เป็น Doctor Degree นะคะอืมของที่นี่นะไม่ใช่ สี่ ปี เรียนเรียนเป็นจบได้วุฒิ Doctor Degree นั่นแหละ ซึ่งนัทก็คิดว่านัทจะเรียนอ่า พี ที เอ ไปก่อน แล้วก็ทำงาน แล้วก็ดูว่ามันเป็นยังไงไปต่อยังไงเอ่อปอตรีเราเอามาใช้ต่อได้ไหม หรือเราจะไปหาทุน หรือเราจะทำอะไรค่อยค่อยว่ากันนะคะ คือตอนนี้เริ่มแรกก็คือเข้าไปเรียนลองดูก่อนนะคะ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆ เผื่อใครสนใจอยากจะเรียนนะคะ ก็ต้องขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยมีสาระเล็กน้อยในช่องนี้ <laughs> ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องน้อยๆของนัทด้วยนะคะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ